ນ້ຳໃຈງາມ ນ້ຳໃຈອັນແສນປະເສີດຂອງເອື້ອຍວັນວິໄລ ໂຟກັສ ຈາກບໍລິສັດລາວໂຮມອະສັງຫາລິມະຊັບ ເຈົ້າຂອງຫ້ອງເສື້ອ My Style ພ້ອມດ້ວຍຄະນະໝູ່ເພື່ອນ ໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວພໍ່ສົມພອນ ຄຳເສົາ ປັດຈຸບັນເປັນປະຊາຊົນຢູ່ບ້ານກົກງິ້ວ ໜ່ວຍສາມ ເຮືອນເລກທີ ສີ່ສິບສີ່ ນະຄອນຫຼວງພະບາງ ແຂວງຫຼວງພະບາງ ທີ່ຖືກໄຟໄໝ້ເຮືອນໃນວັนที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ในการช่วยเหลือในครั้งนี้ ทางเอื้อยใหญ่น้ำใจงาม พร้อมด้วยหมู่เพื่อน ได้มอบกระเบื้องมุงหลังคาจำนวน หนึ่งร้อย แผ่น รวมมูลค่า สอง ล้านกีบ ไว้ให้ครอบครัวพ่อสมพร คำเสา ในการปลูกสร้างซ่อมแปลงมุงหลังคาเพื่อเป็นบ่อนพักเซา พร้อมนี้ยังได้มอบปัจจัยเป็นเงินจำนวน ห้าแสน กีบ มอบให้เพื่อไว้เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในครอบครัว พร้อมนี้พ่อสมพร คำเสา ตางหน้าครอบครัวได้กล่าวขอบใจเอื้อยวันวิไล โฟกัส
ขอบใจหลายนำลูกนำหลานเด้อหมดทุกผู้ทุกคน ขอบอกขอบใจหลาย เอ่อ
และคณะหมู่เพื่อน ที่เล็งเห็นความสำคัญที่ให้การช่วยเหลือครอบครัวในเทื่อนี้ ขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความผาสุก เจริญด้วยทรัพย์ในหน้าที่การงาน เฮ็ดค้าขายอันใดก็ให้เจริญงอกงาม มีความก้าวหน้า รุ่งเรือง โชคหมานร่ำรวยตลอดไป ถ้าหากท่านใดมีความสนใจอยากร่วมสมทบทุนช่วยเหลือ สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทางลูกสาว ชื่อนางคำเพิง คำเสา ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หก แปด สี่ สี่ สอง หนึ่ง เก้า ได้